สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้แอดเชื่อมั่นเลยว่าลิลลี่ทุกคนนะจ๊ะจะต้องแบบชื่นอกชื่นใจอุ่นใจ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มที่น้องลิซ่าของเรานั้นออกแบบโชว์มาได้แบบว่าไร้ข้อกังขาทุกอย่างยิ่งเวทีกว้างแค่ไหนนะจ๊ะ ก็เปิดอิสรภาพในการออกแบบโชว์ของน้องลิซ่าของเราให้ไปไกลยิ่งมากขึ้นเท่านั้น 2 เวทีแรกอย่าง MTV เนี่ยเวทีแคบๆเล็กๆ มีลูกเล่นนิดหน่อย ก็ว่าไปเวทีแรกนะจ๊ะ ส่วน Global Citizen เนี่ยก็เวทีจริงๆก็ใหญ่นะจ๊ะ แต่ว่าด้วยปริมาณพื้นที่ที่จำกัดก็ทำให้น้องลิซ่าออกแบบโชว์ประมาณนึง แต่ก็เดินไปทั่วเวที พอมาถึงรอบนี้มันไม่ใช่ไม่เชิงเวทีมันเป็นรันเวย์ทุกคน คือจะเห็นว่าเห็นปะโชว์ที่น้องลิซ่าแบบสามารถเต้นได้แบบเต็มที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Victoria's Secret นะ คือคลิปนี้จะขอขอบคุณหลายๆส่วนเลย ที่เขาอะนอกจากจะทำกล้องทำโชว์ทำอะไรต่างๆ แล้วก็แสงสีไฟต่างๆ ได้ดีแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณที่เขาอะปรับเสียงไมโครโฟนให้ชัดกว่า backing track เป็นงานแรกจ้า
What you wanna do? Give it out of me, like you want to. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the color that blue. Yes, yes, I can spend it. Yes, yes, no pretending. I'll be sending. Oh shit,
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เวที 2 เวทีเนี่ยทำการบ้านได้เหมือนจะดี แต่ก็กึ่งๆ กลางๆนะจ๊ะ อย่าง VMAs นะจ๊ะ รู้สึกว่าเพลงเนี่ยจะดังมาก ดังจนจะแทบจะกลบเสียงน้องลิซ่าอยู่แล้ว แต่fancam กลับจับเสียงน้องลิซ่าร้องได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไปดูในส่วนของวิดีโอหน้าหลักไปแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดถึงการ lip sync ส่วนเวทีที่2เนี่ย Global Citizen นะจ๊ะ ก็ฝนตกเสียงnoise ต่างๆ มันค่อนข้างเยอะ ทางงานก็จึงมีความจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องเปิด backing track เนี่ยทำให้เสียง backing track ดังกว่าเสียงร้องของน้องลิซ่าไปอีกงานแล้ว แต่ก็อีกนั่นแหละจ้า ก็มีแฟน cam แล้วฝรั่งหรือคนไทยที่อยู่ในงานออกมาโพสต์ในภายหลังว่าน้องลิซ่าร้องสดจริงๆ มายืนยันเนาะ ส่วนงานนี้ไม่ต้องมีอะไรมายืนยันแล้วจ้า เพราะทางงานเหมือนจะทำการบ้านได้ดีจาก 2 งานที่น้องลิซ่าผ่านมาทำให้เสียงไมโครโฟนของน้องลิซ่าชัดจนลมกระแทกหน้าไปเลยหนึ่งกลุ่มนั่นเองนะจ๊ะประมาณ รอบนี้ไม่มีใครปรามาสถ้าปรามาสหูพวกมึงนะคะ ขอใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ก็คงจะบอดเหมือนตาที่แบบว่าตาถั่วนะจ๊ะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ทั้งโชว์ดีแล้วยังได้เห็นร้องสด ทุกๆอย่างคือสมบูรณ์แบบแล้วก็perfect มากๆ คือจะดูกี่รอบจะวนดูเท่าไหร่ก็ไม่น่าเบื่อเลยแก เพราะว่ามุมกล้องก็อิสระที่เต้นก็กว้างขวางขนาดนี้ คือทำให้น้องลิซ่าของเราได้โชว์ศักยภาพเต็มที่ท่าเต้นยากๆ น้องก็เอามาจัดเต็มในเวทีนี้ไปเลย ให้รู้ว่าฉันสามารถทั้งร้องได้ เต้นได้ แรปได้ไปพร้อมๆกัน และไม่ได้แสดงอาการเหนื่อยหรือหอบให้ได้เห็นกันเลยจ้า มีแต่ส่งจุ๊บส่งจูบให้แล้วก็เปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็ว มาในโชว์ของ Moonlit Floor อีกโชว์ที่แบบให้ความรู้สึกหวานละมุนละไมเทพีแสงจันทร์ของเราอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะรางวัลของน้องลิซ่าก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแบบเร็วมากๆ ก็คือ Harper's Bazaar ออกมาทำแบบเร็วมาก เขาบอกว่าชุดที่มีเสน่ห์ที่สุดใน Red Carpet แต่แอดขอพูด Pink Carpet ได้ปะเออพรมชมพูไปหนึ่งกลุ่มจ้า ซึ่งต้องบอกว่า Victoria's Secret Fashion Show ประจำปี 2024 น้องลิซ่าติดอันดับที่ 1 เป็นที่เรียบร้อย รวมถึงน้องไทล่าและคนอื่นๆในงานอีกมากมายนะจ๊ะ ก็ชุดนี้ไม่ติดได้ยังไง มีการทำการบ้านมาดีเอาใจ แม่งานแบบว่าถูกจุดสุดๆ เพราะเขานำเสนอในส่วนของชุดชั้นในน้องลิซ่าของเราก็เลือกชุดชั้นในที่นางฟ้าเลือกใส่ในปี 2018 มาใส่ในงานนี้กันนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าปี 2018 มีอะไรบางอย่างที่สำคัญกับน้องลิซ่าหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเนาะ เพราะว่าตอนงานหลุยส์วิตตองคราวนู้นที่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เลือกชุดจากปี 2018 เช่นกันนะจ๊ะ แต่ว่าชุดแต่ละชุดที่น้องลิซ่าเลือกก็โคตรเข้าโคตรปังโคตรปัวหรือใครจะเถียงจ๊ะ เถียงมาตบกับแอดได้แล้วนะจ๊ะ ซึ่งอีกอันนึงที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสไปทั่วก็คือบั้นท้ายของน้องลิซ่าซึ่งแอดไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่แบบแชร์กันในตอนนี้แล้วก็ภาพนิ่งต่างๆ คือเป็นจังหวะหมุนตัวจานหนึ่ง เป็นจังหวะเดินกลับหนึ่ง เป็นจังหวะอะไรนี้ต่างๆ แล้วก็มีวิดีโอแบบที่แอดยังไม่เห็นใน IG Story ของน้องลิซ่าแต่น่าจะเป็นทีมงานหรืออะไรต่างๆที่เขาปล่อยมาใน Twitter ซึ่งแบบพระเจ้าอย่าหันหลังนะลูกหันหลังแล้วแม่ใจคอไม่ดี แต่เราก็ต้องท่องไว้ในใจหนักๆเลยว่าลูกสาวเราโตแล้วนะจ๊ะอายุ 27 แล้วจ้ะทุกคนห้ามลืมนะจ๊ะ ลืมแบบรอเรือด้วยนะห้ามลืมอย่างนี้ไม่ได้สิจ๊ะ คือแบบวันนี้คือเป็นอะไรที่แบบแอดรู้สึกปลาบปลื้มหัวใจมากชุดไหนๆก็คือแบบ มันดู flow มันดูลื่นไหล มันดูโคตรดี และอย่างที่แอดบอกยิ่งเวทีมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นรันเวย์อะคือทำให้โชว์ของน้องลิซ่าไร้ขีดจำกัดจริงๆ ทุกคนนั่งมอไซค์ตีลังกาจะแบบโอ้ทำอะไรก็ได้อะแกเข้าใจปะแล้วทำออกมาได้โคตรดี เพราะศักยภาพของน้องเนี่ยไปไกลกว่านั้นเยอะจ้ะนี่จริงๆ ถ้าเกิดว่าให้เบรกแดนซ์เดี่ยวๆ แบบหมุนรอบตัวเวทีนี่แอดก็ว่าน้องทำได้นะจ๊ะ คือดึงสายตาได้หนึ่งกลุ่มเนาะขนาดแดนเซอร์เยอะลายล้อมก็น้องลิซ่าก็ไม่ drop แล้วก็ไม่โดนกลบนะจ๊ะแต่ฉายแสงมากๆบนกลางสปอตไลท์นี้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เพราะตอนนี้แฮชแท็กใน Twitter คือตาแตกมากแล้วแบบอึ้งไปหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ เพราะว่าแฮชแท็กที่ชื่อว่า LISA X Victoria's Secret นั้นแซงแบบแฮชแท็กหลักของงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะแต่แอดก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าจะฮอตประหลอดแตกขนาดนี้ก็เตรียมตัวขึ้น 1 ล้านแฮชแท็กเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นที่แอดพูดอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมไปแฮชแท็กใน Twitter แล้วก็วนดูคลิปด้วยนะจ๊ะแอดคิดว่าเร็วๆนี้ Victoria's Secret น่าจะมีการตัดโชว์ของศิลปินทุกคนเนี่ยมาให้เราได้ดูกันนะ แอดก็ไม่มั่นใจว่าเขามีธรรมเนียมนี้หรือเปล่า แต่ไปดูในส่วนของไลฟ์สดกันก็ได้นะก็เอานะจ๊ะเพื่อนๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้จ้า เพราะว่าอดทนที่จะหวีดคนเดียวเกี่ยวกับบั้นท้ายที่แบบตอนนี้สวยงามของลิซ่าไม่ไหว <laughs> อุ๊ยดูทะลึ่งจังเลยแกมันเขินนะไม่ได้ มีของดีเราก็ต้องมาโปรโมทกันนิดนึงนะจ๊ะ นอกจากโชว์ที่แซ่บแล้วหุ่นที่น้องลิซ่าดูแลมาอย่างดีเป็นทุกปีเนี่ย แล้วก็ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น เราก็ต้องมาอวดนิดนึงว่าลูกสาวเรามีวินัยไงจ๊ะ มีหุ่น9ต่อ1ยัง perfect ไม่พอเหรอจ๊ะลูก แต่ลูกบอกว่าหนูต้องไปให้สุดทุกทางค่ะ ใครเป็นแบบว่าด้อมลิลลี่นะจ๊ะจะต้องฟินตาแตกทุกงานที่หนูไปออกอย่างแน่นอนค่ะแม่อ่ะไปจริงๆกันแล้วจ้ะบ๊ายบาย
Oh la la la, I'ma need to hear you say it out loud. 'Cause I love it when